สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับรายการ Tips and Tricks ประจำเดือนพฤศจิกายนกันนะคะ เคยเป็นกันไหมคะ เวลาที่เราเนี่ยมีการติดต่อกับบุคคลทั้งภายในหรือภายนอกองค์กร หรือว่าคู่ค้าของเราเนี่ย เราก็จะต้องมีการส่ง Time Slot นะคะ เพื่อการนัด meeting เพื่อเป็นการเช็คเวลาว่างของเรานะคะ ให้ตรงกันก่อนนั่นเอง ซึ่งบางทีนะคะเราเนี่ยก็อาจจะต้องมีการเปิดทั้ง2หน้าจอสลับกันไประหว่างหน้า Gmail กับหน้า Calendar ทำให้การทำงานของเราเนี่ยไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นนะคะในวันนี้เนี่ยปอยก็ได้นำฟีเจอร์ใหม่ๆนะคะ มาฝากทุกคนจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะมีการส่ง Time Slot ไปให้กับผู้ที่เราติดต่ออยู่ด้วยเนี่ยเราก็จะต้องมีการสร้างตัว Gmail ของเราขึ้นมาก่อนใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยขั้นตอนแรกก็คือการกดไปที่ Compose เพื่อการสร้าง Gmail ค่ะ แล้วเราก็ใส่ข้อมูลตามปกติได้เลย ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อีเมลของผู้รับ หรือว่าชื่ออีเวนท์ที่เราจะส่งไปให้ผู้รับนั่นเองนะคะ แล้วก็ใส่ข้อมูลเนื้อหาได้ตามปกติ ทีนี้นะคะ เวลาที่เราจะส่ง Time Slot ทำยังไงนะคะ ที่จะไม่ต้องไปเปิดหน้า Calendar สลับกับหน้าตัว Gmail ให้เรานะคะเลื่อนลงมาดูที่ด้านล่างนี้นะคะ ก็จะมีไอคอนที่เป็นรูป Calendar นะคะ ให้เราลองกดเข้าไปนะคะ ก็จะเจออยู่ 2 ตัวเลือกด้วยกัน ซึ่งตัวเลือกแรกนะคะ ก็จะเป็นตัวเลือก Offer Time You're Free นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลือกแรกกันก่อนเลยนะคะว่า Offer Time You're Free คืออะไร พอเรากดไปที่ตัวเลือก Offer Time You're Free เสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็จะมีตัว Calendar ขึ้นมาทางด้านขวามือของเรานั่นเอง ซึ่งในส่วนนี้นะคะ เราสามารถที่จะกดวันที่และเวลาที่เราว่างได้ตามต้องการ โดยเรานะคะสามารถที่จะเลือกได้หลายวันและก็หลายเวลาเลย พอเราเลือกวันที่และเวลาที่มันว่างแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่าง ก็จะเจอกับตัว Find Time You Can Meet นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะตั้งค่าในแต่ละช่วงเวลาได้ว่าเราจะใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ ซึ่งการตั้งค่าเริ่มต้นของ Google เนี่ยก็จะตั้งไว้ให้อยู่ที่ 1 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าเรานะคะไม่ต้องการให้มันเป็นเวลา 1 ชั่วโมงเนี่ยเราก็สามารถที่จะกดตัวนี้ แล้วก็ตั้งค่าเลือกเป็นเวลาอื่นๆได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เรากด next ต่อไปได้เลยค่ะ พอเรากด next เรียบร้อยนะคะ ก็จะเจอกับคำว่า event title ค่ะ ซึ่งตัว event title นะคะ ก็ให้เรานะคะสามารถที่จะตั้งค่า event ของเรา ชื่อ event ของเราที่จะเกิดขึ้นมาได้เลยนะคะ อย่างเช่น company meeting หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เราต้องการที่จะสร้าง event นั้นขึ้นมานั่นเอง เสร็จแล้วนะคะ เลื่อนลงมาก็จะเจอกับคำว่า more info นะคะ พอกด more info เนี่ย ตัวเนี้ยเราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่า event นี้นะคะ เราจะไปจัดกิจกรรมอยู่ที่ location ไหน หรือถ้าหากว่าเรามีการจัดกิจกรรมอยู่ข้างนอกนะคะ เราก็สามารถที่จะกดเลือก location อื่นๆ เพื่อให้เขาเนี่ยลิงก์ไปกับ Google Maps ได้ หรือถ้าหากว่าอีเวนต์นี้นะคะ มีการจัดขึ้นมานะคะใน Google Meet เนี่ยก็สามารถเลือก Google Meet ได้เลย เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถกด add to email ได้เลยค่ะ พอกด add to email เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นมาที่หน้า Gmail แบบนี้ของเรานะคะ ซึ่งผู้ที่ได้รับเมลของเราเนี่ยก็สามารถที่จะกดแล้วก็เลือกช่วงเวลาที่เราส่งไปให้เขาเนี่ยเพื่อลิงก์กับ Calendar ของเราได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลือกที่ 2 กัน จะเป็นคำว่า create an event ค่ะ ซึ่งตัว create an event ตัวนี้นะคะ ก็สามารถสร้าง event ได้ตามปกติเหมือนที่เราสร้างผ่านหน้า Calendar เลยค่ะ เพียงแต่ว่า ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีการเชื่อมข้อมูลกับตัว Gmail ที่เรามีการเขียนขึ้นมานั่นเองนะคะว่าเอ้ยเราจะมีการ meeting สร้างอีเวนต์นี้กับใคร ส่วนเรื่องในหัวข้อ Event Title เนี่ยก็จะใช้เป็นชื่อของอีเมลนั้นๆ ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะกด save ได้เลย เขาก็จะเข้ามาอยู่ที่ตัว Gmail ของเรานะคะ ซึ่งการใช้ Create an Event ตัวนี้นะคะ กรณีที่เราเนี่ยมีการ confirm event นั้นๆ กลับไปให้กับบุคคลที่เราติดต่ออยู่ด้วยนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการใช้ Schedule Meeting Faster ซึ่งปอยก็หวังว่าพี่ๆทุกคนนะคะ จะนำไปประยุกต์ใช้กับการทำงานของตัวเองได้อย่างราบรื่น และก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อีกทั้งจะช่วยให้องค์กรของเราเนี่ยมีภาพลักษณ์ที่ดูดี และมีความเป็น professional ทำงานเป็นระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ที่ช่อง Tangerine ด้วยนะคะ Tip and Trick วันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ